สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อเที่ยงวันนี้นะครับก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ก็เป็นเมนู ไข่ดาวนะครับ แล้วก็ราดซอส นิดหนึ่งนะครับ ไข่ดาวสีสันน่าทานนะครับเยิ้มๆนะครับ ทีนี้ก็ทานคู่กับ ผัด ไก่นะครับ ก็เป็น ผัดฉ่าไก่นะครับ ก็ซื้อมาจากตลาดนัดนะครับ ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานก็ทำการอุ่นเอานะครับ แล้วก็ ต้มจืด หมูสับ นะครับ ก็เป็นหมูสับคลุกวุ้นเส้นนะครับ แล้วก็ต้มจืดใส่กะหล่ำปีนะครับ ผักกาดขาวนะครับ ก็ตัก หมูสับนะครับ ใส่ถ้วย แล้วก็ราดน้ำนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาจากตลาดเหมือนกันนะครับ ซื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ วันนี้ก็มาทำการอุ่นทานตอนเที่ยงนะครับ ชอบเป็นคนซดน้ำนะครับ ก็เลยใส่น้ำมาเยอะหน่อยนะครับ ตักผักใส่หน่อยนึงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ตัก ผัดฉ่าไก่นะครับ ราดข้าว นะครับ แล้วก็ตักประมาณ 2-3 ช้อนนะครับ ทีนี้เราก็ ตักไข่ออกนะครับ แล้วก็ ตักข้าว นะครับ 1 คำนะครับ ก็มีไข่กับผัดฉ่าไก่นะครับ แล้วก็ ตักหมูสับวุ้นเส้น